ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ หวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้วครับนะ คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย และก็ขอบคุณเจ้าของแนวทาง เจ้าของข้อมูลที่แบ่ง ปันแนวทางอย่างเร็วทันใจด้วยครับ คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับหนึ่งธันวาคม ก็ขอบคุณอย่างมากสำหรับ ทุกคน เราไปชมกันเลยครับท่านผู้ชมที่น่ารัก เจ้านี้ก็เป็นแนวทาง แปดเก้าศูนย์ แปดเก้าศูนย์ ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับแนวทางที่แบ่งปัน ไปต่อกันเลยเจ้านี้ครับใบนี้ก็เป็นแนวทาง บนวิ่งบวเจ็ดเจ็ดศูนย์เจ็ดสาม เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดแปด ลววิ่งล่างสอง สามสองสี่สองห้าสองหกสอง แปดเจ็ดศูนย์แปดเจ็ดห้าเจ็ดศูนย์เจ็ดห้าสามสองห้าสอง ต่อไปครับใบนี้ก็เป็นแนวทาง คู่กันห้าหกห้าหก เจ้านี้ก็เป็นแนวทางเปรี้ยวนะเปรี้ยว แบ่งปัน คู่เดียวห้าหก ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับแนวทางที่แบ่งปัน ไปต่อกันเลยเจ้านี้ เอ็กพาย แบ่งปันแนวทาง สองชุดหกตัวแปดแปดเจ็ด เก้าสองสองแปดแปดเจ็ดเก้าหนึ่งสอง รวมสองชุด ชุดละหกตัว ต่อไปเจ้านี้ ลุงนัด เจ้าลุงนัดก็แบ่งปัน ศูนย์ห้าเก้า ห้าศูนย์เก้าศูนย์ห้าเก้า แปดศูนย์ห้าแปดแปดเก้า รวมเจ็ดชุดเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างแรงเลยสำหรับแนวทางที่แบ่งปัน เจ้านี้ครับท่านใบนี้สาวชัยภูมิ แบ่งปันทานบนล่าง เก้า เก้าหนึ่งเก้าห้าเก้าศูนย์เก้าเจ็ดเก้าแปด หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดห้าศูนย์ห้าเจ็ดห้าแปด ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดตามด้วยเจ็ดแปดนะท่านวิน เก้าหนึ่งห้าศูนย์เจ็ด แปดไปต่อการเจ้านี้อเลสนะอเลสแบ่งปันแนวทาง สองหนึ่งศูนย์สองสองห้าศูนย์สามสองหกศูนย์สี่สองเจ็ดศูนย์สาม ศูนย์สองเจ็ดศูนย์สองสามศูนย์สองสี่หกสองสี่แปดสองเจ็ดแปดสองสี่ สามสองสี่สองสองสามสองสองสี่แปดสองสาม ชอบสองสาม สองสี่สามสี่ เจ้านี้ครับท่านหงทองเนื้อทานสองตัวโบนนะสองศูนย์ห้าสองหกห้าสี่หกเก้า ศูนย์หกสามหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งหนึ่งสามห้าห้าเก้าเจ็ดห้าหนึ่งสามสามหก หกศูนย์แปดหนึ่งหนึ่งสี่สี่หนึ่งหกหนึ่งแปดหกนะท่านเก็บหน้าจอนะ ต่อไปครับเจ้านี้เปรี้ยวนะเปรี้ยวตัวเดียวห้า คู่ห้าหกห้าเจ็ดเจ็ดหก หกห้าเจ็ดนะท่าน เปรี้ยวก็แบ่งปัน สี่ชุดอ่าสี่ชุด เป็นแนวทางอีกหนึ่งใบด้วย ไปต่อการเจ้านี้ครับท่านสาวชัยภูมิสามตัวตดนะ ศูนย์หนึ่งหกศูนย์หนึ่งเก้าหนึ่งหกเก้าหกเจ็ดเก้า ศูนย์หนึ่งเจ็ดหนึ่งหกเจ็ดหนึ่ง เจ็ดเก้าหนึ่งเก้าเก้า ก็ขอบคุณแนวทางที่แบ่งปัน อย่างเร็วทันใจไปต่อกันเลยเจ้านี้ คู่ชุดวันพฤหัสหนึ่งสี่ สามสี่หกสี่แปดสี่ หนึ่งเจ็ดสามเจ็ดหกเจ็ดแปดเจ็ดหนึ่งเก้าสามเก้าหกเก้าเจ็ด หกเก้าแปดเก้าเก้าสี่เจ็ดสี่ รวมหลายชุดนะท่านรวม รวมสิบสี่ชุดเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมาก ต่อไปเจ้านี้ครับแนวทางบนตัวเดียวนะอดีตที่แล้วก็ผ่านศูนย์นะท่านแนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันเจ็ดนะเจ็ดตัวเดียว ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับแนวทาง ไปต่อกันเลยเจ้านี้เอ็กนักนะเจ้านี้ก็แบ่งปันแนวทางหกตัวเดียว และก็แบ่งปันชุดหนึ่งหกศูนย์หกศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์หนึ่ง เจ้าเอกนักก็แบ่งปัน แนวทาง ห้าชุดนะท่านห้าชุด ไปต่อกันเลยเจ้านี้ครับ Alert นะเจ้านี้ก็แบ่งปันท่านวิน หนึ่งสามหกเจ็ดแปดวิ่งสามวิ่งแปด และก็ชอบหนึ่งสามแปด สามหนึ่งสามแปดหนึ่งแปด ก็ขอบคุณแนวทางที่แบ่งปันอย่างเร็วทันใจต่อไปเจ้านี้สาวชัยภูมิ แบ่งปันแนวทางสามสี่ห้าสามสี่ห้า สามตัวนะสามตัวแนวทาง ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับข้อมูล ท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกำลังใจด้วยครับท่าน ใบนี้ครับนะเจ้านี้ก็แบ่งปันแนวทางศูนย์ห้า ศูนย์หกศูนย์เจ็ด ห้าห้าห้าหกห้าเจ็ด ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ด ห้าห้าห้าหกห้าเจ็ดก็ขอบคุณมาก ไปต่อกันเลยเจ้านี้ใบเหลืองนะท่านใบเหลืองก็แบ่งปัน แนวทางห้าแปดเก้า ห้าแปดเก้านะแล้วก็คู่แปดเก้า ห้าแปดเก้าห้า รวมสี่ชุดนะท่านรวมสี่ชุด ท่านผู้ชมวันนี้ก็วันที่ ยี่สิบแปด แล้วนะก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่แบ่งปันอย่างเร็วทันใจ เจ้านี้ครับสมายนะแนวทางล่าง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปดนะ หนึ่ง สี่ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ เจ็ด สี่ แปด เจ็ด แปดนะก็แบ่งปันรวมสิบ รวมสิบคู่นะท่านรีบสิบคู่ล่าง ก็ขอบคุณแนวทางที่แบ่งปันอย่างเร็วทันใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบคุณอย่างมากขอบคุณอย่างแรงสำหรับแนวทาง ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่านเอ้ยก็ขอบคุณมากสำหรับกำลังใจกำลังเจอที่ ติดตามเอ็กมินมาประจำนะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งทุกคลิปด้วยครับนะ และก็ขอบคุณมากสำหรับเจ้าของแนวทางเจ้าของข้อมูลที่ แบ่งปันมาโดยตลอดด้วย ขอบคุณอย่างมากขอบคุณอย่างแรงจริงๆ ท่านผู้ชมคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับท่านนะเราก็เจอกันต่อไปคลิปต่อไปครับผม